มะเขือเปราะที่เราเสียบกิ่งไว้กับต้นมะเขือพวงตอนนี้เราได้ทานลูกแล้วนะคะ ลูกของเขาออกเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็ให้ผลดกนะคะเนี่ย แค่เราเสียบกิ่งเดียวเราก็ได้ทาน หลายลูกแล้วค่ะ แต่ว่าเราจะต้องช่วยเขาหน่อยนะคะ พอดีกิ่งนี้พี่เสียบ กิ่งเล็กไปค่ะ พี่ต้องเอาเชือกผูกรั้งไว้กับต้นของมะเขือพวงค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ผูกเนี่ยกิ่งเขาจะละลงพื้นเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเผื่อจะมีเพลี้ยมีหนอนมา กินค่ะ เราต้องคอยดูแลใบเขาหน่อยนะคะ นี่อันนี้เขาก็เริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวเราต้องแต่ง เดี๋ยวเราเก็บลูกเสร็จเราก็ต้องแต่งกิ่งเขาแบบนี้ค่ะ เนี่ยพี่ก็เอายอดมะเขือเปราะแบบนี้นะคะ แต่อันนี้ยังอ่อนไป เราก็เอาลักษณะเนี้ย ไม่อ่อนเกินไม่แก่เกินนะคะ อันนี้ยอดมะเขือเปราะนะคะ แล้วเราก็มา เลือกยอดมะเขือพวงค่ะ กิ่งมะเขือพวงที่เราจะเอาไปเสียบกิ่งอะค่ะ เนี่ยลักษณะเนี้ย เราก็ได้แล้วค่ะ เราก็ตัดตามข้อเนี่ยค่ะ แล้วก็ผ่า ครึ่งเลยนะคะ ไม่ต้องลึกมากค่ะ ประมาณสักครึ่งนิ้วอะค่ะ แล้วเราก็ ตัดกิ่งมะเขือเปราะเนี่ยค่ะทำเป็นปากฉลามทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็เสียบลงไปในกิ่งมะเขือ พวงที่เราผ่าไว้ค่ะ แล้วเราก็เอา พลาสติกมัดให้แน่นเลยค่ะ มัดเสร็จแล้วเราก็เอาถุงพลาสติกสวม แล้วก็มัดอีกทีนึงค่ะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไม่ให้น้ำเข้านะคะ แล้วเราก็คอยดูว่า เขาจะติดไหม แต่พี่ไม่ได้ดูว่าวันนั้นที่พี่ทำกี่วันติดอะค่ะ เพราะพี่ทำหลายกิ่งค่ะ แต่ละกิ่ง พี่ทำมะเขือเปราะ2กิ่ง แต่ว่าติดกิ่งเดียวค่ะ แต่มะเขือลายที่พี่เคยทำไว้อะติดง่ายค่ะ มะเขือเปราะนี่ค่อนข้างติดยากหน่อย วันนั้นพี่ก็เอามะเขือยาวเสียบนะคะ มะเขือยาวก็เสียบไม่ติด เดี๋ยวจะลองทำใหม่ค่ะ พี่พยายามหลายรอบแล้ว มะเขือยาวไม่ติดเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆถ้ามีต้นมะเขือพวงก็ลองทำดูนะคะ ต้นเดียวเราจะได้มีมะเขือหลายๆสายพันธุ์ไว้รับประทานค่ะ ลองทำดูค่ะ